วันนี้คณะลูกหลาน ญาติพี่น้อง ปู่ย่าตายาย ทีมงานแม่ครัว วันนี้ก็ได้มาทำบุญตามโยมแม่ล้อมเบียดกลาง ซึ่งท่านได้ล่วงลับไปแล้ว มีลูกหลานญาติพี่น้องทั้งหลายก็ได้มาทำบุญสร้างกุศล ถวายข้าวน้ำโภชนาหาร
คนที่บอกไปโน้นนะ บอกไปหลังนี่นะ
สมชิดมาเถอะไอ้ได้
อันนี้บอกเห็นหน้ากันอยู่
มาจะได้ วันนี้ก็จะได้เป็นนั่นเนี่ยเป็นคนจุดธูปเทียนเนี่ย
เห็นหน้ากันทุกวัน
ลูกชายเนี่ย
แต่พวกที่น้องไม่รู้ตระกูลอยู่ข้างนอกนะ
ว่าไงผู้ช่วยเป วันนี้ญาติมาหลายบ่จะเจอโยมพี่ตุ๋ยนานแล้วพี่ตุ๋ยเองนี่เนาะมีหลานหลักเลยบ่เขียนหนาเลย
พระมหารวยมาแล้วเจ้าว่า
รับแล้วนี่ อันนี้หลานใครล่ะค่ะ ชื่ออะไรด้า <laughs> จ้าจ้าจ้าโอ้จ้าจ้าจ้านนทองเอกก็มาหลายตัวนี่เนาะจ้าตุจ้าตุ โยมพี่จ้าตุจ้าจ้าจ้า
เจ้าว่า
นี่ใครมาด้า
สมภารแปลว่าผู้มีภาระมาก
สาธุหลานหน่อยค่ะ
งานเช้าเรื่องก่อสร้าง
ค่ะค่ะหมวย
ดูแลวัดวา
จ้าจ้า สมหมวยสมหมายเล
พอก่อสร้างก็ร่วมมือ
ยสาธุสาธุจ้า
แต่ละรูปก็ต่าง
หายปวด หายเจ็บขาแล้ววะ
ต่างกันมากมาย
จ้าจ้าจ้า พยายามฝึกเดินก่อน
วัดก็บ่ได้มาสามพระ
จ้าจ้าเห็นใจดอกงานหลายโยมมี ภาระโรคภัยไข้เจ็บ พอธงชัยหายป่วยซะเด้อพอธงชัยเด้อ พอธงชัยหายป่วยแหละพอธงชัย เป็นกำลังใจให้โยมดาโยมแหวงเนาะใช่ไหม สาธุโยมพอหลับ หายแล้วนี่ จำกันได้กา จำกันบ่ได้กา <laughs> จำบ่ได้ เดี๋ยวก็จำได้ดอก <laughs> วันนี้คุณโยมพ่อศรีเบียดกลางพร้อมลูกหลานญาติทั้งหลายก็มาทำบุญตามแม่ล้อมเบียดกลาง อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกัน สาธุ ใหญ่มงคลก็มาสาธุสาธุ สาธุตุตุจ้าจ้าจ้า
ใครขาไม่ดีก็หาที่เอาเก้าอี้มานั่งเด้อ ยังไงพระท่านขึ้นเทศนั่งสูงกว่าเราอยู่แล้ว กว่าจะเทศหมดก็จะเสร็จพิธี
อะไรมาเนี่ย
นะครับ
คุณโยม ยุว
ทำอย่างนี้
พรฟาร์มก็มาแล้วยุวพรฟาร์ม
ถูกต้องแล้ว บางทีเราก็ใจสงสัยการบ้านเมืองเจ้าว่าเหมือนกันเขาก็คุยกันนะ
เอาไปเป็นไรดอกจ้าเป็นไรดอกจ้าจ้า จ้าจ้า
สถานที่ก็ตรงนี้เจ้าวัดก็ดูแลตรงนี้
จ้าได้ด้วยกันโยม
แต่ถึงเวลาไม่รู้ว่า
วันนี้มี
มาจากไหน
เครื่องสังฆทานหลายอย่างเลย
เดินทาง
ทั้ง
เห็นกันอยู่
เก้าอี้ แล้วก็ชุด
ให้เกียรติกันนะครับ
โต๊ะอาหาร สังฆทาน น้ำดื่ม อันนี้ก็โยมมหาประทวนได้มาเป็นมัคนายกจ้ะ ให้นำที่นำทางถวายพัดลมด้วยเครื่องสังฆทาน นาการสาธุ สาธุ โอ้ วันนี้โยมแม่ล้อมยิ้มตลอดเลย โยมแม่ล้อมดีใจแล้ววันนี้
ครบุรีก็มา
ครบุรีก็มา
ว่ารถไม่ติดวันนี้
วันนี้วันอาทิตย์เนี่ยนี่
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์